โอ้ยทรงผมใหม่โคตรหล่อ หล่อจัด โหแล้วก็ ที่นั่งตัวใหม่ โหยโคตรเท่ครับ โอ้โหผมก็ทำการจัดเก้าอี้มาใหม่นะ โอ้โหดูครับเหมือนเบาะรถจริงๆเลยนะ เพิ่มความมันในการ ขับรถนะ ก็โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผม JGG Hup นะ เป็นนักแข่งรถระดับประเทศนะ เป็นแชมป์โลก Formula วัน สาม สมัยนะ ก็วันนี้ก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า อย่างเช่นเคยนะ ก็วันนี้นะผมก็มีรถคันหนึ่งนะ จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ นี่ก็เป็นรถคันนี้เลยนะ นี่ฮะ เป็น Pagani Zonda R นะ โอ้โหดูฮะ โคตรสวยนะ ผมก็ทำมาพร้อมกับลายแบ็กแมนนะ โอ้โหแบทแมนหรือแบ็กแมนวะ จำไม่ได้ฮะ แต่คือมันสวยมากนะ เป็นรถที่เสียงโหดที่สุดในเกมแล้วนะ ผมว่า โอ้โหดูฮะ ท่อสี่ท่อฮะ สวยมากฮะ นี่คือสภาพเดิมๆนะของ Pagani Zonda R นะ ปี สองพันสิบ นะ โอ้โห เป็นหนึ่งในรถที่หายากมากๆนะ มีแค่ สิบ คันในโลกนะ ราคานี่ขึ้นอย่างมหาศาลนะ แพงมากฮะ รถคันนี้ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านยูโรนะ ประมาณ เก้าสิบ ล้านบาทนะ แต่ตอนนี้ก็ราคาผมเห็นในเว็บนะ เขาบอกว่ารถคันนี้ราคาพุ่งไปถึง หกร้อยห้าสิบ ล้านแล้วนะ ซึ่งมหาเศรษฐีก็กำลังหาซื้อกันนะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ครอบครองนะ ก็รถคันนี้นะก็มีแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้านะ มีน้ำหนักตัวเท่า Mazda สอง นะ คือมันเบามากๆนะ อย่าให้ดูเครื่องยนต์นะ อื้อหือ เครื่องยนต์ดูไม่ได้นะ โอ้โห เสียดายละ แต่คันนี้เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่อง V สูงนะ ขนาด สิบสอง สูบนะ โอ้โห โคตรโหดนะ แล้วเราจะเหมือนเห็นท่อนะ เดินลงไปข้างในเครื่องนะ สวยจริงๆฮะ โอ้โห พาคันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขับกันนะ โอ้โห เราก็จะขับเดิมๆก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรนะฮะ นี่ โอ้โห ดูฮะ ภายในนี่แบบเป็นรถแข่งแบบ Formula วันนะ แต่ไม่สามารถเอาลงสนามได้แล้ว โอ้โห ดูว่าข้างในแบบว่ารถแข่งชัดๆเลยนะ โคตรโหด ระบบทัชสกรีนไม่มีเลยนะ โอ้โห มีถังแก๊สตรงนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกันหน่อยแล้วกัน สตาร์ทเครื่องหน่อยวะ สตาร์ทเครื่องไม่ได้เหรอครับเนี่ย โอ้โห ในรถไม่มีให้สตาร์ทเครื่อง อ๋อ ตรงนี้เนี่ย โอ้โห เสียงโคตรโหดครับท่านผู้ชม นี่คือเสียงแค่คร่าวๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปลองขับดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอ้โห หุ้มคาร์บอนมาทั้งคันนะ โอ้โห ผมก็ซื้อมาสภาพนี้เลยนะ กับรถคันนี้นะ ไปอะ เดี๋ยวไปลองกันนะ อืม สวยงามมากฮะ เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันนะ โอ้โห เสียงโหดมากฮะ มันเป็นรถที่เสียงโหดมากฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขับไปศูนย์ Forza Horizon นะ เพื่อไปอัปเกรดเครื่องนะ ตอนนี้ผมก็ขับเดิมๆแล้วกันนะ โอ้โห รถเปิดไวมากฮะ โอ้โห ลายแบทแมนนะ โอ้ย เป็นรถที่สวยงามจริงฮะ โคตรเบาอะ โอ้โห ศูนย์ถึงร้อยไวมากอะ ไม่กี่วิเท่านั้นเองนะ โอ้โห บังคับโคตรง่ายฮะ โอ้โห หน้าจอมาแล้ว โอ้โห ตอนรีวิวไม่เห็นหน้าจอนะ แต่ว่าเข้ามาในรถเราเห็นหน้าจอ โอ้โห เป็นรถที่สมรรถภาพดีมากๆนะ สมรรถนะโคตรดีอะ สามารถเลี้ยวได้ด้วยความเร็วสูงเลยนะ โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบ ไวมากฮะ มีแค่หกเกียร์นะคันนี้ โอ้ย ออกตัวมาแล้ว โอ้โห โอ้ ไฟท่อลุกฮะ โอ้โห ผมเหยียบสุดไปเลยฮะ สามร้อยแล้วท่านผู้ชม อันนี้คือสภาพเดิมๆนะ แรงมากฮะ โอ้ แต่ว่ามันพวงมาลัยนี่ตามมือจริงๆอะ เลี้ยวไม่สะบัดเลยอะ สำหรับบนรถคันนี้นะ โอ้ย ไวมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้ามอเตอร์เวย์เลยแล้วกันนะ ไปเทส โอ้โห เบาะนี่นั่งสบายมากอะ เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวความเร็วสูงให้ดูนะ ว่าจะเอาอยู่ไหม โอ้ พอเลี้ยวได้อยู่นะ แบบไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะ มันเลี้ยวแบบไม่ต้องสะบัดนะคันนี้ โอ้โห ไม่ต้องห่วงเรื่องสะบัดเลยอะ บางรุ่นนี่โคตรสะบัดนะ ขนาดผ่อนคันเร่งนะ โอ้ดูมุมในรถ โอ้โห ไวมากอะอาจจะเป็นรถที่ไม่ได้แรงเหมือนพวกโคนิเซกนะ แต่ว่าบอกได้เลยนะว่าเป็นรถที่หายากมากๆแล้วครับความสวยนี่ไม่แพ้กันเลยนะไปเข้ามอเตอร์เวย์แล้ว เดี๋ยวมาดู top speed สภาพเดิมๆนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นรถที่นานมากๆแล้วนะ สามร้อยสามสิบนะ อืม สามร้อยสี่สิบนะ มีหกเกียร์เท่านั้นนะ สมัยนั้นก็ถือว่าแรงแล้วนะ สำหรับวิ่งได้รถวิ่งได้สามร้อยห้าสิบนะ แต่เสียงมันโหดมากอะเหมือนพวกเสียงแบบพวกฟอร์มูล่าวันนะ โอ้โห ตอนนี้เดิมๆนะวิ่งได้สามร้อยห้าสิบสี่นะห้าสิบห้าแล้ว โอ้โห แต่มันนิ่งมากฮะสำหรับรถคันนี้นะ ชิวๆเลยฮะท่านผู้ชม โอ้โหสามร้อยห้าสิบห้านะสำหรับรถคันนี้นะ ระบบเบรกดีมากฮะ เอาละเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปศูนย์ Forza Horizon ห้า แล้วเราจะไปอัปเกรดเครื่องยนต์กันนะว่าแต่งสุดคันนี้มันจะวิ่งได้เท่าไหร่ฮะไปแล้ว let's go ฮะอืม เอาละตอนนี้ก็ได้ทำการอัปเกรดเครื่องยนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า Pagani Zonda คันนี้นะ โอ้โหดูฮะ โอ้โหเสียงโคตรโหดนะตอนนี้ เสียงโหดมากนะ ตอนนี้ผมอัพแรงม้าอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสอง แรงม้านะ โอ้โหโคตรแรงนะ โอ้โหแต่มันแต่งเยอะมากไม่ได้นะ แล้วก็ อัปเกรดกระบอกสูบใหม่นะ เพิ่มแรงม้านะ เดี๋ยวเรามาดูว่า แต่งเสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะวิ่งได้เท่าไหร่ ฝนตกนิดหน่อยนะ ฝนตกแดดออกนะ นกกระจอกเข้ารังนะ โอ้โห ผมอัพเกียร์มาด้วยนะตอนนี้ ตอนนี้เป็นแปดเกียร์แล้ว ไปฮะ คันข้างหน้าเป็นรุ่นอะไรอะ โอ้เจอมัสแตงนะ โอ้โห มัสแตงโคตรแรงอะ โอ้โห มันมัสแตงอะไรของมันครับเนี่ย โคตรแรงครับท่านผู้ชม โอ้ย มัสแตงแรงกว่าพาคานี้อะ โอ้โห โอ้เดี๋ยวผมต้องเอาไปลองที่ มอเตอร์เวย์แล้วนะ แต่มัสแตงนี่แม่ง ออกตัวแซงผมไปทุ่งอ่ะ ขนาดผมออกตัวก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องรีวิวมัสแตงบ้างนะ ว่ามันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โหแต่มันแรงจริงอะ จะเข้ามอเตอร์เวย์แล้ว ฝนตกนิดหน่อยนะ ระบบหน้าปัดก็ทำงานนะ รถค่อนข้างเยอะครับวันนี้ ถนนลื่นนิดหน่อยนะ แต่ว่าผมจะจอดออกตัวนะ เพราะผมจะใช้เป็นเกียร์แมนนวลนะ เพื่อ การขับมันนะ โอ้ลายแบทแมนคันนี้ โอ้โห ออกตัวพลาดนะ ออกอีกรอบอะ สับเหมือนกระบะแซดนะ โหผมออกตัวไม่ค่อยดีนะเมื่อกี้ โหมีเจ็ดเกียร์นะผมอัปเกรดมาแค่เจ็ดเกียร์นะมันมีให้อัปเกรดแบบแปดเกียร์แล้วแต่ผมว่าเจ็ดเกียร์ก็เหลือเฟือแล้ว เราจะถึงสี่ร้อยไหมอัพประสุดนะ เก้าร้อย ห้าสิบสองแรงม้านะ โอ้ผมว่ามันน่าจะเป็นรถที่น่าจะ ถึงอ่ะ สี่ร้อยนะ ไม่รู้จะถึงไหมเอาใจช่วยฮะ อาจจะได้ไหลปลายฮะ แต่เสียงมันโหดมากฮะ เป็นรถที่เสียงโหดขับสนุกนะคันนี้ โอ้ยดูฮะ พวงมาลัยตอบสนองดีมากฮะกับ Logitech สำหรับเจ้าคันนี้นะ ผมหลบรถเป็นว่าเล่นแล้วปาดหน้านะ สามร้อยแปดสิบนะคันนี้ โอ้ยขึ้นมาแค่สามสิบนะ เสียดายฮะมันแต่งเครื่องมากกว่านี้ไม่ได้นะ อืมมันให้มาแค่นี้จริงๆนะ สามร้อยแปดสิบนะโอ้โห โอ้ยเกือบสะบัดนะ เอาละเราจะซัดกับ โอ้แต่เกียร์สับมันมากอะถ้าขับกับเกียร์แมนนวลนะ โหมีแค่หกเกียร์เท่านั้นนะสำหรับชุด gearbox ตัวนี้นะ เกียร์เจ็ดต้องช่วยในพวงมาลัยนะ ใช้ paddle shift นะในการสับเกียร์เจ็ดช่วยแล้ว ทางนี้จะมีลงเนินนะเราเรามาดูกันว่ามันจะ ถึงกี่ร้อยแต่วันนี้ขับรถยังไม่ชนเลยยังไม่มี damage เลยนะ โอ้สามร้อยแปดสิบชิวๆนะ โอ้มุมในรถแรงมากอะ สมัยนั้นก็ถือว่าแรงนะปีสองพันสิบนะ โหในรถนิ่งมากอะสบายสบายอะ แล้วโยกนิดเดียวนะก็รถก็ไปแล้วนะสำหรับคันนี้ขับง่ายมากฮะ เหมาะกับลงแข่งนะเป็นรถที่ บังบังคับค่อนข้างง่ายนะฮะ อ่ะลงเนินนะจะถึงสามร้อยเก้าสิบไหม สามร้อยเก้าสิบไหมไม่ถึงนะโหไม่ไม่ไหลต่อเลยอะ โหแต่บังคับง่ายจริงนะผมแบบ เลี้ยวปาดซ้ายปาดขวาสบายเลยอะ เนี่ยสองคันข้างหน้าผมปาดสบายอะไม่ชนด้วยอะแต่ก็เกือบ โหแต่มาเร็วๆก็โค้งอยู่อยู่นะคันนี้โอ้โหสมรรถภาพดีมากอะ อืม เสียงโหดจริงอะคันนี้ โอ้โห ผมจะเข้าบ้านนะ โอ้โห ดิฟผิดทางนะ โอ้โห แต่มันพุ่งมากอะ ถ้าเป็นช่วง เกียร์หนึ่งนะ ปล่อยไหลเข้าบ้านนะ โอ้โห เลยบ้านนะ โอ้โห ท่านผู้ชม ใส่เกียร์ อาร์ แล้ว เกียร์ อาร์ ต้องกดลงนะใน ชุดเกียร์บ็อกซ์นะ โอ้โห ผมจะถอยหลังเข้านะ นี่ก็เป็นบ้านผมอย่างเช่นเคย เราจะจอดที่บ้านหลังนี้นะวันนี้ โอ้โห สวยงามมากฮะ อืม โหดจริงนะ เสียงเหมือนพวก ฟอร์มูล่าวัน เลยนะ เอาละก็เป็นยังไงกันบ้างนะ กับเจ้า Pagani Zonda R นะ ปี สองพันสิบ ลายแบ็กแมนนะ และสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ โห แต่แนะนำเลยนะ รถคันนี้ อยากให้ท่านผู้ชมได้ลองซื้อมาขับนะ ขับสนุกบังคับง่ายนะ เหมาะกับการขับขึ้นเขาทางชันนะ คันนี้เหมาะฮะ บังคับง่าย ก็แล้วเจอกันนะ คลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปละ บ๊ายบายนะท่านผู้ชม
Como se llama?